อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nuriman มะลิเว ชื่อเล่นนูรี เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ สำนักแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับรายการ เอ อี เอ เอ วันนี้นะคะ เรามารู้จักกับการประคบร้อนและประคบเย็นกันนะคะ เอ๊ะ เพื่อนๆเริ่มสนใจกันเลยใช่ไหมคะ ว่าการประคบร้อนและประคบเย็นเนี่ย ควรใช้เมื่อไหร่ ใช้กับอาการอย่างไร งั้นเรามาดูออนไลน์กันเถอะค่ะ ใช้เมื่อไหร่ ใช้กับอาการอย่างไร วิธีใช้ อุปกรณ์ และข้อควรระวังค่ะ เรามารู้จักกับการประคบเย็นกันเถอะ ความเย็นนะคะจะช่วยให้เส้นเลือดหดตัว ทำให้เลือดออกน้อยลง ส่งผลทำให้เกิดการอักเสบน้อยลง ช่วยบรรเทาอาการปวดและลดอาการบวมได้ดีอีกด้วยค่ะ ส่วนการประคบร้อนนะคะ ความร้อนช่วยให้เส้นเลือดขยายตัวเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยบรรเทาอาการปวดและผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ เอ๊ะ เราควรใช้เมื่อไหร่ดีนะ การประคบเย็นนะคะ ใช้ทันทีหลังจากได้รับการบาดเจ็บภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ส่วนการประคบร้อน อืม อ๋อ หลังบาดเจ็บหรือฟกช้ำ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากไม่มีอาการบวม แดง ร้อน บริเวณที่บาดเจ็บค่ะ ต่อไปนะคะ การประคบเย็นนะคะ ใช้กับอาการ ช่วยลดอาการบาดเจ็บในระยะเฉียบพลันที่มีอาการปวด บวม แดง ร้อน สองนะคะ แผลจากของมีคม สาม ข้อเท้าแพลง บาดเจ็บจากการเล่นกีฬา สี่ รอยฟกช้ำจากการกระแทก ห้า เลือดกำเดาไหล หก ปวดฟัน ปวดศีรษะ มีไข้ และ เจ็ด ไฟไหม้ น้ำร้อนลวกไหม้รุนแรงค่ะ การประคบร้อนนะคะ หนึ่ง ช่วยลดอาการปวดเรื้อรังหรืออักเสบ สอง ลดอาการตึงบริเวณข้อ สาม ผ่อนคลายอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อ คอ บ่า ไหล่ ปวดหลัง สี่ ปวดประจำเดือน ห้า ตะคริว หก ออฟฟิศซินโดรม และ เจ็ด เต้านมขัดช่วยให้นมบุตรค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการประคบเย็นกันเถอะค่ะ หนึ่ง ใช้ถุงเย็นหรือถุงน้ำแข็งห่อด้วยผ้าขนหนูบางๆ และ สอง นำผ้าประคบที่ผิวหนังบริเวณ สอง นำมาประคบที่ผิวหนังบริเวณที่ปวดหรือบวม และ สาม ประคบนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที วันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ต่อไป วิธีใช้ของประคบร้อนนะคะ หนึ่ง เลือกผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นหรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนอุณหภูมิไม่ควรเกิน สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สอง ประคบบริเวณที่ปวดหรือตึงนาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที วันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูอุปกรณ์การประคบค่ะ อุปกรณ์การประคบเย็นนะคะ หนึ่ง ถุงใส่น้ำผสมน้ำแข็ง สอง เจลประคบเย็นสำเร็จรูปค่ะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์การประคบร้อนกันเลยค่ะ หนึ่ง กระเป๋าน้ำร้อน สอง ผ้าขนหนูชุบน้ำร้อน สาม เจลประคบร้อนสำเร็จรูปค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักกับข้อควรระวังกันเถอะค่ะ ข้อควรระวังประคบเย็นนะคะ หนึ่ง ห้ามประคบน้ำแข็งกับผิวหนังโดยตรง ควรห่อด้วยผ้าขนหนูไว้ค่ะ สอง ไม่ควรประคบในผู้ที่ทนต่อความเย็นไม่ได้ จนกล้ามเนื้อเกิดการเกร็งตัว สาม ไม่ควรประคบเย็นในอาการบาดเจ็บที่รุนแรงมาก สี่ แพ้ความเย็นหรือลมพิษ ห้า ระมัดระวังในผู้ป่วยที่เส้นประสาทอักเสบ เช่น โรคเบาหวาน ซึ่งอาจมีความบกพร่องในการรับความรู้สึกค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อควรระวังในการประคบความร้อนค่ะ หนึ่ง ไม่ควรประคบด้วยความร้อนที่มากเกินไป สอง ไม่ควรประคบนานหรือถี่เกินไป สาม ไม่ควรประคบบริเวณที่มีแผลเปิดหรือเลือดออก สี่ ผู้ป่วยที่เส้นประสาทอักเสบ เช่น โรคเบาหวาน โรคอัมพฤกษ์ โรคอัมพาต ซึ่งอาจมีความบกพร่องในการรับความรู้สึก และ ห้า ผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ
เอ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ได้รู้จักกับการประคบร้อนและประคบเย็น คงไม่สับสนกันเลยใช่ไหมคะ งั้นไว้เจอกันปีหน้านะคะ อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง คลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบาย